ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้เรามาที่
ตลาด
น้ำ
บางน้ำผึ้ง เดี๋ยวเราเข้าไปดูในตลาดกันดีกว่าครับผม โอเคจะพาเดินชมตลาดนะครับ อันนี้ของใช้ พวกน้ำยาซักผ้าน้ำยาปรับผ้านุ่ม นี่ของเขามีหลากหลายดีนะ เข้าไปลึกเลยครับ ของเยอะนะครับมีแมลงทอดด้วย เสื้อผ้า เดินไปไกลเลยครับ ของยังเยอะอยู่เลยครับ ก็ดีนะพูดถึง นี่มีไอศครีม หมุนได้ด้วย เดี๋ยวก็เลือก ได้กี่อัน โอ้โหได้หนึ่งอัน ได้หนึ่งอันครับ
200เลยนะใจนะทั้งราม
อินทผลัม
ด้วย
กล้วยตาก อันนี้ ขนมชุบ
ลูกชุบลูกชุบ
โอเคก็เดินไปเรื่อยๆ หาของกินหาอะไรกันเยอะแยะ
มันไม่ได้มีแต่เฉพาะของกินนะของใช้ของอะไรเขามีหมดเลยนะ
ใช่
เสื้อผ้าเขาก็มีแบบสลับกัน มีกระโปรงกระเป๋าอุ้ยอันนี้ปลาหมึกทอดน่ากินค่ะ
ปลาหมึกทอด
ปลาหมึกกระตอย อันนี้ก็น่ากินนะ อันนี้ก็น่ากินนะ ไอเนี้ย กล่องเท่าไหร่คะ
อันนี้เป็นผู้ชายขายขนมนะครับ นี่ครับอันนี้คืออะไรนะ
เขาบอกว่า
เรือนนมสด นะครับแล้วก็มีในเรือห่อหมกปลาช่อนด้วย
เข้าไปดูกัน นี่มีโอ่งโบราณด้วย
นี่ โอ่งมีน้ำไหม
มีน้ำเต็มเลย
ปกติเขา ไว้ให้กินได้เนี่ยเป็นโอ่งดิน
นี่ไง
ใส่น้ำฝน
เขามีให้เด็กๆระบายสี นี่มีเตารีดนี่ เตารีดโบราณ
เตารีดโบราณ
นี่เดี๋ยวนี้มันรีดได้ไหม
ที่บ้านเราก็มี
นี่สมัยไอ้นี้เขาอะไรเหมือนอะไรนะ
เครื่องปรุง
เครื่องปรุงเหรอ
ถาดเป็นที่เครื่องปรุงก๋วยเตี๋ยว
มีวิทยุด้วย วิทยุตอนสมัยเราเด็กๆเนี่ย อันนี้คืออะไรอ่ะวิ
ซันโย
ไม่อันนี้คือเป็นวิทยุสัญญาณหรือเปล่า เนี่ยอันนี้เป็นตะเกียงหรืออะไรอ่ะ
ตะเกียงโบราณ
ตะเกียงโบราณ
เมี่ยงคำ
จะขึ้นไปดูข้างบนไหม
ห้ามนั่ง
เขาเรียกว่าเหมือนเป็นไม้ขัดแตะป่ะ ใช่ไหม
ใช่ตอนนี้เรียกว่าไม้ขัดแตะลักษณะไม้ขัดแตะเป็นแบบนี้นะครับ
ไม้ขัดแตะ
อะไรนะตรงนี้
โซนเนี้ยเหมือนนั่งบันไดสะพานหน้าบ้าน
นั่งพัก ทานน้ำ
สมัยก่อน เขาจะเป็นแบบเนี้ย นี่ก็เป็นคลอง
อันนี้เป็น ตลาดน้ำหรือประตูเข้าอีกประตูหนึ่ง
มีสะพานด้วยค่ะ
เป็นสะพาน
สะพานข้ามคลอง
ใช่อันนี้สะพานข้ามคลอง
อืม
ก็ มีเป็นวิว พึ่ง เขาคือตลาดน้ำบางน้ำผึ้ง
อันนี้คือของจริงไหม
ของจริงสิต้นไม้จริง
อ๋อเหรอ นี่ไง อ๋อฝั่งนี้จะเป็นเหมือนพวก พวกนั่งกินนะคะ
โซนเลียบคลองไป อันนี้เป็น Slurpee อาจจะเร็วไปหน่อยนะ เพราะว่าถ้าหากจะเยอะไกลด้วย
แกงขี้เหล็กน่ากินอ่ะ
น้ำพริก แกงขี้เหล็ก อันนี้มีบริการนวดด้วย นวด
เดินมาแล้วเมื่อย
ใช่ โอ้โหคิวเต็มนะ ถ้าไม่เต็มว่าจะลองนวดเขาหน่อย
แตงโมปั่นไหมครับ
แกงขี้เหล็กเนี่ยน่าสนใจ เป็นลานที่คนมานั่งร้องเพลงฟังเพลงกัน วันนี้เราก็สำเร็จภารกิจเดินตลาดน้ำบางน้ำผึ้งแล้ว
เดินจนเหนื่อย
เดินจนเหนื่อยเลย
ของเยอะมาก
เยอะ อันนี้คือสะพานข้าม แต่ไม่รู้ว่าคลองอะไรนะ จะเป็นป้ายตลาดน้ำโอเค ตอนนี้เราสองคนก็กำลังจะเดินทางกลับแล้วนะครับ คิดว่าวันนี้ก็เดินมาเมื่อยพอสมควร
ถ้าไงเพื่อนๆสนใจมาเที่ยวกันได้นะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะครับ